ไดโนเสาร์ผมคิดว่าเป็นสีเขียวๆแล้วกันนะไดโนเสาร์น่าจะเป็นสี อย่างนี้นะครับ สีเขียวเนี่ยนะครับเป็นไดโนเสาร์ มาดูกันเลยครับ ขึ้นต้นยังไงเลยครับเหมือนกันเลยครับไม่ต่างกับนกเลยคือมีสี่เหลี่ยมก็ทำให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับก็คือพับเป็นเส้นทแยงมุมนะครับให้เป็นภูเขานะครับแนวภูเขาขึ้นมาแล้วต่อไปทำยังไงเอาทำแนวแม่น้ำสิครับก็แนวแม่น้ำก็ทำอย่างนี้ครับก็พับเข้าไป แล้วคลี่ออกมาดูใช่ไหมแม่น้ำมาแล้วภูเขาก็มีแล้วแม่น้ำมีแล้วเอ๊ะแม่น้ำอีกข้างยังไม่เกิดทำไงครับทำสิครับทำให้แม่น้ำมันเกิดครับก็ พับเข้าไป นะครับเวลาพับอย่าลืมนะครับจับกระดาษให้เสมอกันนะครับข้างบนข้างล่างให้เท่ากันขอบกระดาษถึงกันนะครับเสมอกันหมดอย่าเกยกันไปเกยกันมาเหลื่อมล้ำกันเยอะนะครับพับแล้วจะต่อไปเหลี่ยมจะไม่สวยนะฮะเหลี่ยมเกยอย่างนี้ไม่เอานะครับ ไม่ให้เกยกันให้เสมอกันเป๊ะเลยจะสวยที่สุดนะครับแล้วคลี่ออกมาดู มาแล้วครับภูเขาสองข้างครับแม่น้ำสี่ฮะสี่สายบรรจบเข้าหากันในศูนย์กลางกระดาษ จากนั้นจับยังไงครับเอาภูเขาชนกันสิครับเห็นไหมน้องภูเขาชนกันยังชนเลยภูเขาชนกันแล้วก็กดกระดาษลงมา เราก็จะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เล็กลงเห็นไหมครับพับเหมือนนกเลยนี่นี่ตกลงจะพับนกหรือเปล่าเปล่าตัวนี้จะเป็นไดโนเสาร์มาดูกันนะครับอย่างนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับพับแบบนกนั่นแหละนะครับ เราก็เอาขอบกระดาษด้านนอกเข้าไปเสมอกับด้านในนะครับแล้วอย่าลืมอีกจับปลายกระดาษ ให้ชิดถึงมุมแหลมนะครับอย่าให้เกยไปเกยมาจับให้สุดขอบกระดาษตรงนี้สำคัญสวยไม่สวยอยู่ที่ตรงนี้นะครับอีกข้างหนึ่งก็เช่นกันนะครับเอาขอบเข้ามาชน นะครับขอบกระดาษมาชนขอบกระดาษด้านในแล้วก็จับ ค่อยๆลูบเขาด้วยความเอ็นดูนะครับกระดาษเขาก็จะค่อยๆม้วนตัวเข้าหากัน อย่างนี้นะครับ ก็จะได้ ขอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อได้ขอบได้ด้านนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งทำเช่นกัน นะครับ ด้านนี้นะครับก็คือจับขอบเข้ามาเหมือนกัน นะครับ เวลากระดาษเกยกันอย่างนี้นะครับ วิธีแก้ง่ายๆนะครับใช้เล็บจิกเข้าไปด้านใน นะครับเราก็รีดขึ้นไปเราก็จะได้ขอบกระดาษที่ชิดติดกันเป็นมุมแหลมนะครับ ก็ทำอย่างนี้แล้วนะครับ สองข้างเหมือนกัน นะครับ ทางซ้ายทางขวาได้แล้วเอ๊ะตกลงอันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็น ตกลงอันนี้จะเป็นอะไรเนาะ ฮะ เป็นนกอีกละสิอันนี้มีปีกเหมือนกันมีหางมีหัวเหมือนกันแล้วจะเป็นนกใช่ไหมไม่ใช่เป็นไดโนเสาร์ได้แน่นอนดูนะครับ ตรงนี้นะครับส่วนที่จะเป็นหางของไดโนเสาร์เนี่ยผมตัดสินใจเป็นด้านนี้เราก็จับออกไป นะครับอ๋อยังครับลืมไปขอโทษนะครับอันนี้ ครับส่วนที่จะเป็นหางนะครับ ผมให้พับเข้ามา1 ใน 3นะครับพับเข้ามาตรงๆนะฮะเอามุมที่เราเห็นเป็นมุมแหลมเนี่ยนะครับเข้ามาชิดกับแนวเส้นที่เกิดขึ้นเป็นรอยอยู่บนกระดาษเนี่ยนะครับ ทั้งสองด้านด้านบนและด้านล่างนะผมจะเรียกว่าด้านหน้าและด้านหลังก็สุดแท้แต่นะครับตรงนี้นะครับพับอย่างนี้นะครับเมื่อตรงนี้ได้แล้วค่อยพับหางออกไป นะครับเห็นไหมครับหางนี่ก็จะออกไปเสมอแนวเท่านั้นนะครับเมื่อออกมาเสมอแนวแล้วอีกด้านหนึ่งที่จะเป็นหัวก็พับขึ้นไปเลยครับ นะครับไดโนเสาร์ตัวนี้เราจะเอาคอชูขนาดไหนเหมือนนกเมื่อกี้เนี่ยฮะว่าเอ๊ะเราจะเอาคอตั้งคอเอียงคอนอนแค่ไหนผมเอาแค่นี้ครับ ส่วนใครจะต้องการแค่ไหนก็ตัดสินใจเลือกเอาเมื่อได้อย่างนี้แล้วมันยังเป็นนกอยู่นี่ครับ ไม่ใช่ทำเป็นไดโนเสาร์ได้เชื่อสิอันนี้นะดูนะครับ ผมจะเอาปีกของนกนี่แหละครับลงมาเป็นขาของไดโนเสาร์ วิธีการก็คือทำอย่างนี้ครับ เราเอาปีกเนี่ยฮะหุบเข้ามานะครับเมื่อหุบเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับค่อยๆจับดูให้ดีๆนะครับตรงนี้จะยากนิดนึงคือเราจะต้องใช้มือเนี่ยช่วยกันทั้งสองข้างนิ้วมือใช้มากเลยนิ้วทางด้านมือซ้ายเนี่ยใช้ยันกระดาษนะครับให้ตึงออกไปนะครับส่วนนิ้วทางด้านมือขวาเนี่ยคือจับกระดาษให้แหลมขึ้นแล้วลูดค่อยๆขยับลงนะครับกดลงไปที่ตรงกึ่งกลางของกระดาษจะเห็นว่าทุกอย่างตึงหมดนะด้านนี้ตึงแล้วก็ใช้นิ้วลูดลงมาด้านหลังตึงแล้วก็ลูดไปเสร็จแล้วก็พับกระดาษนี่ลงมาอย่างนี้นะครับ ทำเช่นกันอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันอันนี้ก็ยันเอาไว้นะครับเห็นไหมครับอันนี้จับให้แน่นๆลูดให้ตึงๆก่อนนะฮะค่อยๆขยับลงนิ้วชี้ยันกระดาษมุมกดมุมให้ตึงนิ้วโป้งกดทางด้านหลังแล้วค่อยๆลูดเข้าหากัน นะครับเมื่อได้แล้วก็ทำการรีดกระดาษ ให้สุดนะครับแล้วก็ทำการกดลงไปหาขาอีกข้างให้ตรงกัน เห็นไหมครับสองข้างนี้จะกลายเป็นขาของไดโนเสาร์นะครับซึ่งตรงกันละ โอเคไหมครับตอนนี้เป็นขาละเมื่อเป็นขามันชี้ไปข้างหน้าโดดๆนี้ไม่สวยแน่ต้องพับลงมาครับ อย่างนี้ครับกดลงมาข้างในนะครับ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นเริ่มมีหัวเข่าแล้วสิใช่ไหม ทำยังไงพับออกไปอีกทีหนึ่งกลายเป็นหน้าขานะฮะเป็นฝ่าเท้าของไดโนเสาร์แล้วนะฮะก็พร้อมที่จะยืนแล้วนะเนี่ยดูนะครับ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันครับพับลงครับ นะครับ เสร็จแล้วพับออกครับให้เสมอกัน นะครับตอนนี้ไดโนเสาร์มีสองขาละ นะฮะ ยืนได้ละ จากนั้นเราก็มาดูว่าตรงข้างหน้านี้จะทำยังไง ตัวไดโนเสาร์ตัวนี้เป็น ไดโนเสาร์กินเนื้อถ้าจะเรียกก็เรียกว่า T-Rex ก็ได้นะครับ จะต้องมีแขนเล็กๆอยู่ตรงข้างหน้าเขาแขนเล็กๆทำอย่างนี้ครับ เอาส่วนนี้นะครับพับกลับเข้ามาด้านใน นะครับ แล้วก็จับตั้งขึ้นนะครับพับขอบตรงนี้ลง นะครับพับขอบตรงนี้เข้า นะครับ พับอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับจะเหลือติ่งที่กระดาษที่ส่วนเกินขึ้นมาเนี่ยจับยื่นไปอย่างนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นแขนเล็กๆของเจ้าไดโนเสาร์ ใช่ไหมครับกระดาษที่ยื่นมาเยอะๆขนาดนี้นะฮะเราทำยังไงพับกลับเข้าไปฮะหลบเข้าไปด้านหลังครับแล้วทำการจับให้เป็นแกนสามเหลี่ยมขึ้นมา อย่างนี้นะครับ เขาก็จะกลายเป็นแขนน้อยๆของตัวไดโนเสาร์ตัวนี้ นะครับก็จะกลายเป็นแขนเล็กๆเห็นไหมครับซึ่งจะมีขาที่ใหญ่โตและมีแขนโผล่มาแล้วหัวทำไงครับนี่ครับ หัวก็จับกระดาษ ครอบลงมาครับอย่างนี้ผมจะเรียกว่าครอบนะครับถ้าพับเข้าข้างในก็จะเรียกว่าสอดนะครับอย่างนี้คือครอบลงมาทีนี้ไดโนเสาร์ตัวนี้ปากแหลมจังง่ายๆเลยครับพับเข้าไปข้างในสิครับ นะครับแล้วก็ครอบกลับที่เดิมปากไดโนเสาร์ตัวนี้ทู่แล้วเห็นไหมครับเราได้แล้วครับไดโนเสาร์โอ้โห ทีเล็กจะไปสู้กับอุลตร้าแมนแล้วยังก็ไม่รู้นะครับ <laughs> นะครับได้แล้วครับไดโนเสาร์ยืนได้ เห็นไหมครับ ทีนี้หางเนี่ยนะครับทื่อๆแบบนี้อาจจะดูไม่สวยใช่ไหมครับได้เราจะพับหางทรงอะไรก็ได้ทำหางให้เป็น หยักๆนะครับ อย่างนี้นะครับ พับลงแล้วก็พับขึ้นง่ายนิดเดียวครับพับลงแล้วก็พับขึ้น เห็นไหมครับหางไดโนเสาร์ก็หยักแล้ว ม้วนแล้วเห็นไหมฮะยกกระดกขึ้นยืนได้อีกต่างหาก เข้าไปต่อสู้กับเจ้าอุลตร้าแมนได้เลย สนุกไหมครับพับกระดาษแบบญี่ปุ่น อย่างนี้นะครับที่เรียกว่า Origami นะครับไดโนเสาร์ตัวนี้ก็เอาไปยืนได้พับเยอะๆตัวพับหลายๆตัวนะครับให้หัวผงกขึ้นผงกลงคว่ำลงบ้างกินอาหารบ้างนะครับ ใน อันนี้นะฮะทำแล้วก็จะเป็นครอบครัว ไดโนเสาร์ที่จะโชว์ให้ใครๆเขาดูได้เยอะแยะเลยว่างๆสนุกนะครับพับกระดาษเนี่ยนะครับก็ลองทำดูนะครับ